วิธีการวัดเครื่องวัดความดันที่ถูกต้องก็คือ เอาสายตรงนี้เอาสายเนี่ยอยู่ตรงนิ้วก้อย แล้วเราก็ดึงรัดไปเลย แล้วก็ดึงมานิดหนึ่งเห็นไหมฮะเพราะเส้นตรงนี้มาตรฐานที่สุดก็คือ จะต้องเอาเส้นตรงนี้อยู่ตรงบริเวณนิ้วก้อยนี่ฮะแล้วก็รัดไปเลย แล้วเวลารัดเนี่ยต้องรัดให้มันพอดี หลวมเกินก็ไม่ได้คับเกินก็ไม่ดี แต่คับได้ก็ไม่เป็นไรคับเนี่ยจะต้องอยู่เหนือข้อศอก เวลาเราดึงเนี่ยดึงพอดีพอดี แล้วก็เริ่มสตาร์ทเห็นไหมฮะเส้นจะอยู่ตรงบริเวณนิ้วก้อยเห็นไหมฮะ นี่ฮะจะอยู่แล้วเริ่มสตาร์ทแบบนี้ เครื่องวัดความดันต้องอยู่เสมอกับหัวใจ ไม่ใช่อยู่ต่ำกว่านึกออกไหมนี่ฮะจะต้องอยู่ระนาบเดียวกันอย่างเงี้ยและค่าที่สำคัญที่สุด ไม่ใช่ค่าความดันตัวบนนะ แต่เป็นค่าความดันตัวล่าง ค่าความดันตัวบน180ไม่ได้ซีเรียสอะไร180แต่80เนี่ยถือว่าโอเคเดี๋ยวเรามาดูนะแตนแตนแตนวันนี้ถือว่าสูง วันนี้อาจารย์ถือว่าสูง เพราะว่าตัวอาจารย์เองบอกได้เลยว่าแทบไม่ได้พักผ่อนเลยตั้งแต่เช้ามานะฮะรู้เลยว่าตัวเองไม่ค่อยดี ผลมันจะฟ้องเลยว่าเรามีอาการอย่างไร ดีก็ต้องบอกว่าดี ไม่ดีก็ต้องบอกว่าไม่ดี เพราะฉะนั้นแต่ละวันเนี่ยจะมีองค์ประกอบแตกต่างกัน